หลังป่ายางหลังสวน
อืม
เขาก็เปิดเน็ตได้เนาะ
ทั้งพูดมันไปอันนั้นติ ทั้งพูดมันไปอันสะพานบ่ ทั้งพี่ไปคนละทางบ่
ตัวมันได้เปิดเน็ตบ่เน็ตมันคือบ่มีว่ะ
กับบ่ฮู้อ่ะ
วันเดียววิ่งขึ้นสะพานบ่
โอ้งามแต่ว่าบ่ได้มาโดน
วิ่งขึ้นสะพานเหรอ ขามสะพานเมื่อกี้ดิโอ้ยงูงู
ว้าย
งูอันนั้นงูสิง นี่ทางเก่ามันนี่มันเลี้ยวซ้ายนี่ทางเก่ามันนี่นี่ซอยนี่
อ๋อ
ทางเก่า
อ๋อ
ขามไปไหนไปก่อน
สีเพี้ยนเป็นสะพานน่ะนะโอ
เออเป็นสะพานใหม่แต่ก่อน
้ โอ้นั่นแหละถึงอยากฮู้
นี่สะพานใหม่อยู่ข้างนี้
สะพานใหม่คนยังมาเบิ่งบ่
บอกว่าเขาตัดเดี๋ยวนี้
บ่
นี่สะพานใหม่อยู่บนนี่แต่ก่อน
ปาดงามแต่ว่า
วันต้น
ก็ที่เขาบอกตัวเบิ่งนี่แหละ
เออเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เคยมา
เออ เขาบอก
ปุ่นสะพานใหม่อยู่บนไหนอยู่ว่าเออบนน่ะ
เอ้สะพานใหม่อยู่พู้น เออ
บนหวยแท้มัน
เออ
Oh.
โอ้ไม่ลืม
แล้วพาวิลเลียมมาเที่ยวดีกว่าเว้ย
โอ้โหไม่ลืมบ่
เดี๋ยวมันของตรงนั้นเดี๋ยวเสือมามาถ่ายรูป
นี่ก็มักรถรุ่นนี้
William Nan.
ของบ้านงามเฮ็ดงามจัด
Oh, oh my
พอแล้ว
อีซูตรงเก่า
God.
ใช่
เฮ็ดสีไม้งามจัดของบ้านโอ้โห
เลี้ยวซ้าย มันไปนั่งนี่มา
เมืองจันทร์
สีมันงาม
มันไปนั่งอะไรมา สมน้ำ ตา
Oh my God.
โอ้โห
มีการบอกว่าสวมน้ำหน้าอีก
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
นางหาไม่
I guess I'm a shark.
เออสามาจอก สามาแวะเกน ไปทางเดียวกันลูก
Samma sak bilen.
เออ
หนูพอดีเนาะ นี่เขาเฮ็ดใหญ่กว่านะ
สวยเออใช่ใช่
เฮ็ดเฮ็ดใหญ่เฮ็ดสำนีพอดี
เออ สวย
เฮ็ดใหญ่แบบ นะครับราศีเหมือนที่คุณ บางเขื่อนราศีบ้างหวย ไปไปลงมาจิหรอโอเค
เออนี่แหละเออ
เอาอะไร พากันทำอะไร โอ้ยหิวข้าว มา
Nu var det.
โย
อะไรละวางไว้ วางไว้
Lämna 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 för älskling วิลเลียมหน่อยครับ
ครับ
ให้ให้วิลเลียม go up ให้วิลเลียมขึ้นนะครับ วิลเลียมโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 นี่ทำอย่างนี้
วิลเลียมเย็นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับพับพับ
วิลเลียม
ใส่ก็ได้ตอนนี้
Vika vika först vika
นี่นี่
เออ vika เออ small small
อ่าโอ้ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ดู
หนูก็นั่งสิคะนั่งนั่งนั่งเรียบร้อยค่ะ
โอเค โอเคอ่ะ โอ้เก่งมากเลยครับ
อะระหังสัมมาแล้ว สัมพุทโธภะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกใส่นี่ลูกใส่นี่ก่อนอ่ะ อ่ะ อ่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สามี
สุปฏิปันโนภะคะวะโตน้องวิลเลียม
สาธุ
สาธุ
อ่าสา
ฮะ
ที่จะให้ฟัง
ฮะอะไร
ที่จะให้ดูมันหนาตา Mama, big, big,
มานี่มานี่มา
big. นี่มา Mama.
เอา
แม่แม่ใหญ่
วิลเลียมครับ เข้ามา เข้ามา วิลเลียม เข้ามา พอแล้ว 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 จะถ่ายรูป
เรื่องปลาเต็มเลย
มันมีอยู่ มันมีปลาอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้ ปลาอยู่ตรงบึงปลา ค่อยไปหันปลา
ไปหญิงตีกลาง
ตีเลยจ้ะ อืม พอแล้วลูก พอแล้ว เดี๋ยวเล็กเก
มาทำไมตีคนละสามครั้ง
อ่ะ
อ่ะ มาตรงนี้ก็ได้นี่
อ่า
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ ให้ยายมา
ป้าป้าป้า ถ่ายเลย ถ่ายแล้ว วิลเลียม อินเตอร์สคริกา ทอเดียลุงทอละออบทอเดียลุงไอศกรีม อืม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวเราพาน้องถ่ายรูปสิ
นี่ เยี่ยม
วิลเลียมครับ stanna stanna älskling วิลเลียม วิลเลียม kom älskling kom
จับไม่ใช่หรออีวะประเดี๋ยวก็จับดีเนี่ย
ตะเกียงไง เอ้า แนวบ่เห็น เพราะว่ามีตะเกียงยังคือบ่เห็นไฟ ไม่ฉันบ่เห็นไฟเพิ่นอ่ะ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 do.
เกดอยากถ่ายตรงเนี้ย
ใช่เหมือนกันเราจะให้ถ่าย
แทนไปรอบๆนะ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย Oh my god Oh my god เออดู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  อยู่ตรงนี้เอง
เนี่ย ไปยิง จ๋า
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวป้าถ่ายให้ Baby Shark อ่าดู
เขาจะมีการดำน้ำให้อาหารปลาด้วยแต่ที่
จ้า ว้าว
มาเร็วมาเร็ว โอ้ ยดูดูดู เนี่ยดูไดโนเสาร์ ไอ้หมู
เหรอ ปลาดุกยักษ์ แค่ปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวพาหนูพาไปดูเต่ายักษ์ใหญ่
อ๋อ ปลาพาคู โอ้ใหญ่มากเลย อุ้ยตัวใหญ่มาก ค่ะ อุ้ยเต่าใหญ่มากเลย มันตะเภามันเต่าหรือตะภาพ
ไม่รู้ แต่ภาพนี่มันเต่าเลย
เต่าเต่าเขาบอกเขาบอกเต่า
อันนี้ก็อะไรอ่ะ
ปลาเทโพ
นี่อะไรอ่ะ
ปลาเทโพ
โอ้
ไปลูกไปไปถ่ายรูปไปลูกไป วิลเลียมครับไป สวีเดนอ่าวิลเลียมสวีเดนพลอตาวิลเลียมพลอตาพลอตา สวัสดีค่ะโฟมด
ทองปลาทอง โอ้ยเจ๊
หืมเหรอไปไปดูเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งไปดูฝั่งโน้นไปลงไป วิลเลียม อุ้ยเยอะมากเลยอะสวย
นี่ปลาทองเยอะมาก
มาเป็นแถวเป็นแนวเลยเฮ้ย
เยอะกว่าน้ำพุอีก
วิล ปลาเลยไม่รู้ชื่อมัน
ยายจ๋านี่ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไงมันชื่อปลา red tail ปลาหางแดงปลา red tail
กันอ้วนจ้า
ปลา red tail ปลาหางแดง
นั่นเหรอ
red tail
เล็กกันอ้วนได้
ใช่ปลาหางแดงจ้ะ
นะโซ
red แปลว่าสีแดง tail แปลว่าหาง
นี่ปลาจระเข้มาเลย เล็กค่ะ เล็กกัน
Alligator หรือปลาจระเข้
อันนั้นงามกว่า
อันนั้นปลาคาร์ฟ ล้างตรงไหนตรงนู้นเออนั่นไงไปล้างมือปะ ฮะลูกเห็นไหมลูก
นาที
หมีขับรถไอ้หมีซื้อหมีขายของ
สองนาทีอยู่เลย
ไม่เห็นเลย หมีหายละ ไม่เห็นหมีละ
มีกำลังมา
อันละร้อย
อืมนี่หมีนะลูกเห็นหมีไหมลูก วิลเลียมเห็นหมีไหมครับ
มี คิว อาร์ code ด้วย
กลับได้บ่มื้อนี้วะ
มี คิวอาร์
อืม
code ข้างกระเป๋าด้วย
เอ้ยจะ
ขายจนมีดำมานอนสมีเนาะ
อืม
อ่า
บ่มีเงินซื้อเว้ยบ่นี่
อืม
ดีอยู่สวัสดีครับ
อืม
แต่มันเป็นโควิดก่อนมันเลยเจ๋งนะมันบ่ฮอนี่
อืม
แต่ก่อนมันก็สิเฮ็ดแบบช่วงแบบที่สัมมนาพวกจัดงานเลี้ยงโรงแรมแบบขึ้นในโรงแรม
สวย อืม เออ
แต่ก็ยังมีอยู่นี่หว่า
เออ
มันก็
หรู
มีอยู่
ยังมีอยู่แต่มันก็บ่
หรูหราดีเนาะ
ไอ้รถบีบที่เนาะโอเคของเพื่อนเลย แม่นบ่วะ หรือมันจะไปส่งเมียมันขายของก่อน
ไม่ต้อง
ไม่มีไอติมไม่มีไอติม
แม่จ๋าหนูนั่งตรงนี้
อยากนั่งมึงได้ก็นั่ง
เอาพวกพวกมือละ ถ้าผมไปโปรโมท
เดี๋ยวมามาดูก่อนลูก หมูกระทะ ครับ
ตามหมึกเลยนะ
เอาวุ้นเส้นไหม มากินหมูกระทะมาปลูก
Jag vill glass, mamma. Jag vill.
ครับเสียงดังลูก
แช่งแช่งแช่ง
หนูเล่นไง
แช่ง